พื้นที่สำหรับที่เผลอลบไป สวัสดีครับพบกับ channel firse เมวองกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเฟิร์สนะครับก็จะพาทุกคนนะครับไปซื้อเคสโทรศัพท์ใหม่กันคนวันนี้นะคะเราจะไปซื้อเคสโทรศัพท์กันที่บิ๊กซีเนาะเดี๋ยวใครอยากได้แบบไหนก็ เดี๋ยวเราจะไปดูเคสโทรศัพท์ด้วยกัน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงแล้วแต่วันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเฟิร์สนะเพราะว่าเฟิร์สใส่แมสอยู่ ใช่ไหม ทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายตอนเข้าไปในบิ๊กซี กันไปขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้พาไปซื้อเคสเนาะเดี๋ยวเฟิร์สนะคะจะไปกิน KFC กันเดี๋ยวไปกิน KFC กันแล้วเฟิร์สก็จะรีวิวเคสอีกทีคลิปหน้าก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับขอโทษจริงๆนะคะ ตอนนี้เรามาซื้อ KFC นะทุกคน ซื้อเคสเสร็จแล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดู เย่ตอนนี้มาแล้วนี่ เขาให้นั่งคนละที่อ่ะทุกคน นี่ดู อ่ะ เราจะ เหมือนผีโผล่อ่ะทุกคนมาเริ่มกินกัน กินอะไรก่อนดี โอ้ยโอ้ย น้ำจิ้มเขาจะใส่เป็นอย่างนี้ให้เลยนะคะทุกคน มันจะไม่เหมือนเดิมอีดอกไม่อะไรเหมือนเดิมเซตนี้นะคะเซต149 บาทนะคะได้เป็นนี่เลย ไม่ได้โค้นะไม่ได้โค้นะนี่เป็นไก่ธรรมดาหนึ่งแล้วก็เป็นไก่สไปซี่แล้วก็เป็นไก่ไร้กระดูกนะแล้วก็เป็นไฟหอมๆอร่อย ทำไมเริ่มกินกันค่ะ เขามีน้ำแถมด้วย ต่อไปบิ๊กซีนะคนอร่อยมาก เดี๋ยวจะรีวิวเคสโทรศัพท์ที่บ้านนะ ใช่ไหมไอ้เรื่อง ฮะ พิม กินได้ไหมมีกินได้ อร่อยนะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะเพราะว่านี้เราไม่ได้อยู่บ้าน ลำบากมากเลยหรอกทุกคน เป็นครั้งแรกที่เดินห้างของกูค่ะ เดี๋ยวว่าจะไปลองเดินตรง นี่มันมีพวกขายของอะไรพวกนี้มันเป็นโซนเป็นโซน มันแป๊บเดียวเราก็กลับกลัวโควิด ถอดหน้ากากในห้างเหมือนจะตายนะทุกคนจะบอกให้ จะเป็นซอมบี้ นูกบอกเลย ตอนนี้ก็กำลังสร้าง นะเกี่ยวกับคุณแม่บ่นอะไรอย่างนี้เป็นแบบ character ของเขาอะค่ะ ต้องขออนุญาตไปกินก่อนนะถ้ากินเสร็จแล้วมันนี่ อิ่มมาก หมดแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะไปเดินอะไรนิดหน่อยเนาะก็ อิ่มแค่นั้นแหละพูดได้คำเดียวว่าอิ่มนะจุดๆนี้ ถ้าไม่อิ่มคือไม่ได้เข้าใจไหม อิ่มอิ่ม อิ่ม ทุกคน ขอบคุณสำหรับการโหวตนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปดูอีกทีเนาะ เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกัน เย้ ถึงบ้านแล้วเหนื่อยมากเลยถึงบ้านถึงก็มาข้ามวันเลยเพราะว่าเมื่อวานกลับบ้านมาก็นอนเลยเนาะโอเค มากล่าวถึงที่จะมารีวิวเอาไว้ก็นี่เลยจ้าซื้อมานะจ๊ะเป็นเคสโทรศัพท์นะจ๊ะของรุ่น vivo นี่ ที่จริงนะคะเขาไม่ได้แถมตัวนี้มาให้เนาะนี่เขาไม่แถมมาให้เฟิร์สซื้อตัวแหวนมาเอง นี่ค่ะแล้วก็เป็นเคสสีม่วง และขอเคลียร์ประเด็นนะคะคนที่ดูทางแอป TikTok ของเฟิร์สเนาะคนที่เห็นว่าทำไมกล้องเฟิร์สมันแตกก็คือร้านอ่ะเขาทำของเฟิร์สแตกก็คือวันนี้เดี๋ยวจะไปถามเขาเนาะก็ใครอยากรู้ก็ ในแอป TikTok นะจะไม่ลงยูทูบนะอ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่านี่ฮะเรานะคะก็ซื้อมาอันนี้เป็นของรุ่น vivo นะคะ vivo oppo ตัว O นะคะ oppo แล้วก็จะเป็นพวกนี่ค่ะ เนี่ยที่จริงเราไม่อยากได้เป็นตัวนี้นะแต่มันมีตัวนี้สวยอันเดียวในร้านแค่นั้น มันมีตัวนี้ก็สวยอย่างเดียวในร้านให้กล้องเดี๋ยวขออนุญาตให้กล้องโฟกัสหน่อยนะ มันจะโฟแหละ โฟละ โอเค นี่ค่ะกล้องโฟกัสแล้ว แล้วก็เป็นเคสสีม่วง เวลาใส่ก็จะสวยบอกให้ นี่ครับแต่ไอตัวนี้มันจะตั้งอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคน มันจะตั้งแบบอย่างนี้ไม่ได้ มันตั้งได้แค่อย่างนี้ นี่ นี่ โอเค จบคลิปกันดีกว่า ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งอ่ะเกิงเกงเกิงเกงเกิงเกงโอเคนะครับ ก็ใครอยากให้เฟิร์สทำ vlog อีกเนาะ ก็ vlog อะเฟิร์สหายก็คือเฟิร์สไม่ได้เป็นคนลบ ก็เฟิร์สรู้แหละว่าใครลบ แต่เฟิร์สไม่เอ่ยชื่อ ก็เฟิร์สรู้นะคะว่าใครลบ เพราะว่าเห็น แต่คนในครอบครัวเฟิร์สนี่แหละ ไม่บอกอะคนทั้งเอาง่ายคือคนรู้จักของเฟิร์สนี่แหละ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนั่นแหละที่เฟิร์สบอก บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ นี่คือคลิปที่ปล่อยอารมณ์ในแอป TikTok ข้อหาโทรศัพท์แตก ทำไมก็ไม่รู้อะ มึงวันนี้โมโหมาก โมโหที่สุด โมโหชิบหาย วันนี้ไปเปลี่ยนฟิล์มมาใหม่ แนะนำเลยนะ บอกเลยนะ ทุกคนปกติเมื่อวาน ทุกคนเห็นใช่ไหมว่ากล้องกูชัดมากกว่านี้ ดูกล้องกูชัดมากกว่านี้ วันนี้กล้องไม่ชัดเลย กูไปเปลี่ยนมาใหม่ มันทำโทรศัพท์กูแตกด้วยค่ะ แชร์กันไปเลยนะ กูโมโหละ ไม่ไหวแล้ว เล่นอะไรแม่งค้างไปหมดแล้ว มึงเจอกูแน่อีร้านนั้น อันนี้ไม่ได้มีเจตนาจะว่านะ แต่มันโมโหนะคะ จำไว้ด้วย ร้านที่บิ๊กซีนะคะ บิ๊กซีแถวๆในเมืองอะค่ะ แค่นั้นแหละ เนาะ จำไว้ เข้าประตูปุ๊บ มันจะเจอร้านนั้นเลย ที่เชียงใหม่ เข้าประตูปุ๊บ ด้านข้างมันเป็นร้านหนัง ตรงด้านหน้าร้านหนังมันจะเป็นร้านโทรศัพท์ มึงอย่าไปเอาร้านนั้น ฟิล์มมึงมันก็ติด ปิดกล้อง ก็ทำเลยกล้องกูไม่ชัด แค่นี้แหละ มันทำโทรศัพท์กูแตกพรุ่งนี้ เดี๋ยวกูถ่าย TikTok ไปด้วย ดูให้ดีๆ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็อย่าลืมไปติดตามแอป TikTok First ด้วยนะคะ First Two.